เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เราเดินทางมาที่จังหวัดปัตตานีนะครับที่ตำบลคลองมันนิง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี วันนี้เรามีโอกาสนะครับอัลเลาะห์ให้ได้มีโอกาสได้มา พบกับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวที่ ถือว่ามีจุดที่น่าสนใจหลายๆอย่าง เป็นครอบครัวที่ ความเป็นอยู่ รายได้น้อยนิด ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ พวกเราอีกหลายๆครอบครัวเนี่ย รายได้ เท่าที่เธอ ได้บอกเราเนี่ย ไม่พอหรอกพี่น้องแค่สัปดาห์เดียวก็ไม่เหลือแล้ว นะครับแต่เธอสามารถเลี้ยงดูลูกๆของเธอได้ และ ไม่มีหนี้สินเลย เพราะฉะนั้น การที่เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมครอบครัวนี้ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งซึ่ง น่าจะเป็น ตัวอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับอีกหลายๆครอบครัวได้ใช้จ่าย เงินที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมีมากหรือมีน้อย ใช้จ่ายอย่างพอเพียง ใช้จ่ายอย่างประหยัด โดยชีวิตที่ไม่มีหนี้เนี่ยมันมีความสุขขนาดไหน แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับชีวิตครอบครัวของหญิงม่ายและเด็กกำพร้า ถึงเธอจะไม่มีหนี้สินรายได้อันน้อยนิดที่เลี้ยงดูลูกเนี่ย ในขณะที่ปัจจุบันนี้ ลูกๆเธอยังเล็กอยู่เนี่ย อนาคต เมื่อโตขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ต้องมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว นั้นเรา จึงมีโอกาสได้มาเยี่ยมแล้วก็จะ มาร่วมกันช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับซึ่งเป็นครอบครัว ลูก3คนนะครับ ครอบครัวบากา ครอบครัวนี้มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะครับอย่างที่ผมบอกไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามผมแล้วก็ ทีมงานไปพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวี รายการนี้นะครับผลิตโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า นำเรื่องราว ของเด็กกำพร้า ในหลาย ๆ พื้นที่ ให้พี่น้องได้ ทำความรู้จัก และก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดปัตตานี อำเภอเมือง ตำบลคลองมันนิง นะครับ ซึ่ง ครอบครัวนี้นะครับก็เดินทางเข้ามา บางคนบอกว่าโอ๊ยข้างในนี่มีบ้านด้วยเหรอ บางทีเนี่ยคนในพื้นที่อาจจะไม่คือวิ่งแต่บนถนนใหญ่นะถนนซอยแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีซอยเล็กๆเข้ามาอีก บ้านหลังนี้ก็อยู่เขาเรียกว่าจะผ่านทุ่งนาจะมีนามีอะไรเนี่ยด้านใน ถ้าพี่น้องที่รับชมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ถ้าอยากจะมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ก็ แวะเข้ามาได้นะครับ ครอบครัวที่เรากำลังพาท่านผู้ชมมา ทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้เนี่ยคือครอบครัวบากา ซึ่งสามีคือคุณยาลีบากาเนี่ยได้เสียชีวิตไปเมื่อปี 2561 ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะฮะที่ได้เสียชีวิตไปด้วยกับโรค มะเร็งตับ ครับ ชีวิตของเธอซึ่งคุณฟาริดะ บากาเนี่ยกับลูกๆอีก3คน หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่สามียังมีชีวิตช่วงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เธอทำอะไรบ้างแล้วก็สามีมีอาชีพอะไรเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่วงนี้เดี๋ยวเราพา ผู้ชมแล้วก็ผมเนี่ยไปคุยกับคุณฟาริดาพร้อมๆกันเลย อยากให้คุณฟาริดา ได้แนะนำตัวแล้วก็ได้เล่าเรื่องราว ให้พวกเราได้รู้จักคุณฟาริดาใน พอสังเขปนะว่าเป็นยังไงบ้าง เชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฉันชื่อฟาริดะห์บากา บ้านเลขที่ 3/1 หมู่ 1 ตำบลคอมะนิง มีลูก3คน สามีเสีย เพราะมะเร็งตับ
ครับ กี่ปีละเสียมา3 ปี 61ใช่ไหม
เสีย2 ปีแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นไงบ้างช่วงตอนนั้นที่สามียังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณยาลีเนี่ย เขามีอาชีพทำอะไรเลี้ยงดูพวกเรา
สามีมีอาชีพก่อสร้าง
เป็นอาชีพก่อสร้าง ครับก็อย่างบ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ยก็คือเป็นฝีมือของ
ของสามีเองค่ะ
สามีเรา นะก็บ้านก็ดู
ยังไม่เสร็จ
บ้านช่างนะบ้านช่าง ช่างก็จะส่วนใหญ่ก็จะทำไม่เสร็จ นะครับส่วนใหญ่จะไปหาเงินก่อนไปทำบ้านลูกค้าทำบ้านอื่นเพื่อเอาเงินมาดูแลครอบครัวส่วนบ้านตัวเองก็ทำไปเรื่อยๆคิดซะว่า บ้านเราเองบ้านช่างเมื่อไหร่ก็ได้นะ แล้วก็สุดท้าย บ้านก็เลยอยู่อย่างนี้เพราะว่าสามีได้เสียชีวิตไปก่อนบ้านจะเสร็จ เป็นไงตอนนั้นความเป็นอยู่เรารู้สึกลำบากไหมตอนสามีอยู่
ตอนสามีอยู่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร
กับ แล้วคุณฟาริดาทำอะไรไหมตอนนั้น
เป็นแม่บ้าน
เลี้ยงในแม่บ้านเดียวเลี้ยงลูกไป
ใช่ค่ะเลี้ยงลูก
ครับ คือ สามีก็ทำงานเลี้ยงดูพวกเราอย่างดี
ใช่ค่ะ
นะ เราอยู่แต่งงานกับสามีมาเนี่ยกี่ปีละ ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยกันมากี่ปี
ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณ15 ปี
อยู่ด้วยกัน15 ปี เป็นไงเคย ถ้าจำความได้เนี่ย มีไหมแบบ ทะเลาะกันอะไรเงี้ยมีไหม
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างนะ แต่ว่าเราไม่อยากจะจำแล้วนะเพราะว่าสามีเราก็เสียไปแล้ว แต่ว่าหลักใหญ่ๆคือเขาก็เป็นคนที่ดูแลครอบครัวอย่างดีนะ15 ปี ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็ กำเนิดลูกมา ให้ลูกมา เป็นก็เลยนะ เป็นริสกีที่เราให้เนี่ย3 คน แล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากที่สามีเสียไปตอนที่สามีอยู่เนี่ยเคยวาดหวังว่าจะให้ลูกๆเป็นไงกันบ้างเคยไหมเคยคุย กันว่านะมีลูกแล้วจะให้ลูกคนโตเป็นไอ้นั่นคนที่สองเป็นไอ้นี่คนที่สามเป็นนู่นเป็นนี่
ไม
มีไห่ม
อยากให้ลูกชายนี้ไปอยู่ปอนดอ
อ๋อคืออยากให้ลูกชายไปอยู่ปอเนาะ
ใช่ให้ไปเรียน
แล้วลูกสาวล่ะคนโตเนี่ย
ให้ลูกสาวไปให้เรียนสูงๆ
แต่คนเล็กนี่ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะว่าเขาอยู่ในท้องใช่ไหมตอนเขาเสีย
ไม่คลอดประมาณ6 เดือนอันนี้คลอด 6 เดือน
อ๋อคลอดได้ 6 เดือนแล้วเสียก็เลยไม่ได้วางแผนอะไร แล้วคิดว่า หลังจากที่เสียไปแล้วเนี่ยสามีเสีย สิ่งที่เขาคุยกับเราไว้เนี่ยเราคิดว่าจะทำให้เขาได้ไหมเนี่ยอย่างที่สามีเคยหวังไว้ กับลูกๆเนี่ย
ก็เกิดได้
นะน่าจะได้นะ เพราะว่า แต่ไอ้เรื่องเรียนเนี่ยมันก็ต้องใช้จ่ายมีรายได้
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณฟาริดาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสามีไม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยปัจจุบันรายได้มาจากไหนบ้างของเรา ของครอบครัวเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยลองบอกมาบ้างที่ว่า รายได้ของเรามาจากไหนบ้าง
ก็เป็นอสม
อสมนี่เงินเดือนเยอะไหม
1,000 เดียว
1,000 บาทต่อเดือนต่อเดือนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นพิเศษอีกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย หรือออกเวลาเราออกไป ภาคสนามเนี่ยไป ช่วยตรงนู้นนี้เขามีให้พิเศษไหมอสมเนี่ย
ก็มีบ้าง
มีบ้าง นอกจากเงินอสมแล้วมีรายได้จากตรงอื่นอีกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย แล้ว ลูกๆต้องไปโรงเรียนทุกวันต้องใช้จ่ายทุกวันเนี่ย เรามาจากไหนมั่ง พอเหลือ1,000 เดียว ไหนลองบอกหน่อยซิว่ามีใครให้หรือมันยังไงกับลูกๆหรือ
ก็มี เงินยากะของเขา
อ๋อหมายถึงว่า
เงินทุนอันนี้ได้เงินทุน
มีคนบริจาคให้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือว่า รายได้นอกจากอสมแล้วก็จะมีจากมีผู้บริจาคให้กับลูกๆเราในฐานะเด็กยาตีม
ใช่ค่ะ
เยอะไหม มีทุกปีไหม หรือทุกเดือนทุกสัปดาห์อะไรเงี้ย
ให้ทุกปี
เป็นปีปีละครั้ง รายเดือนนี่มีไหม
ไม่มี
มีแบบแอบโอนมาให้เดือนเดือนไม่มีเลยนะ
ไม่มี ไม่มี
โหพี่น้อง ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่เนี่ย รายได้จากอสม 1,000 บาทต่อเดือน ไม่มีรายได้อย่างอื่นเลย ประชารัฐก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า คุณสมบัติไม่ให้เพราะว่าเป็นอสม
ไ
หรือไง ทำไมก็ถึงไม่ได้
ม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันยื่นไปแล้วแต่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน ยื่น2 ครั้งแล้ว
2 ครั้งแล้วด้วย แล้วก็รายได้จากของลูกๆเนี่ยก็คือเงินบริจาคนั่นเองนะที่พี่น้องให้ในช่วงอาจจะช่วงรอมฎอนอะไรเงี้ยปีละครั้ง แต่เธอก็อยู่ได้นะเธอก็บอกว่าก็พออยู่ได้ใช้เท่าที่มี โหเธอต้องอดทนมากทีเดียวแหละอดทนไหม
อดทน
เคยได้พาลูกๆไป เที่ยวสวนสนุกพาไปห้างในปัตตานีมีห้างเนี่ย เคยพาไปเดินเล่นไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอ ไปไหมลูกเคยไปไหมไออะไรบาซ่าอะไรเนี่ยเคยไปเดินไหม
พอ
เคยไหมลูกเคยไหม เคยไหมโรงเรียนจงรักสัตว์เนี่ยคงไปมั่ง
บางทีพี่ชายก็พาไป พี่ชายบ้าง
พี่ชายบ้านลูกพี่ลูกน้องกัน
พี่ชายค่ะ
พี่ชายของแม่
ใช่ค่ะ
คุณลุงเขานะ คือเด็กเหล่านี้โอกาสที่จะได้ไปเดินห้างไปเดินเล่น ไปกินชาบูไปกินอะไรเนี่ย คงน้อยนะมีไหม
มีบ้าง
มีบ้างคือจากญาติ
ญาติ มารับก็ไปกิน
พาเด็กๆไปกินนะแต่ลำพังเราเนี่ยคงไม่พาไปนะพอเงินเดือน1,000
ไป
เดียวเองเนี่ย พี่น้องลองคิดดูแล้วกันว่าเธอต้องอดทนขนาดไหน คือไอ้ใจก็อยากจะให้เหมือนคนอื่นอยากจะพาลูกไปนู่นไปนี่เหมือนคนอื่นแต่ไม่สามารถไปได้ หันมานี่ลูกหันมา
Duk
ดูเนี่ย
มาเลย
นั่นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเขาดูเราอยู่นะ จะได้จำเราได้ไงเราไปเดินตรงไหนก็อ๋อนี่ อะไรเราชื่ออะไรนะ มูฮัมหมัดอัสรีบากา อ๋อคนนี้นี่เองเผื่อพี่น้องเราเขาดูทีวีแล้วเขาอยากจะช่วยเหลือเราในเรื่องการศึกษา เขาจะได้ช่วยบริจาคมาให้ทางผ่านทางแม่นะ ก็เนี่ยครับพี่น้อง คือเธอก็เป็น หญิงม่ายอีกครอบครัวหนึ่งที่ ปกติแล้วช่วงสามีอยู่เนี่ย เธอก็เป็นแม่บ้านคอยดูแลลูกๆเท่านั้นเองไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรเพราะสามีคิดว่า ตัวเอง เป็นสามีเป็นผู้นำครอบครัวก็ต้องเป็นคนที่หาเลี้ยงดูแลภรรยาและลูกๆเมื่อสามีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เธอซึ่งไม่เคยทำงานเลยก็เหมือนกับหญิงม่ายอีกหลายบ้าน ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไง ก่อนจะตั้งตัวได้ก่อนจะแบบ ยืนขึ้นเองได้ไม่ได้ใช้เวลาแค่ปีสองปีใช้เวลานานบางคน เหมือนกับเธอเนี่ยเธอก็บอกเขายังไม่มีอาชีพอะไร เพราะว่าก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ อาชีพก็หายากแม้กระทั่งรับจ้างกรีดยางก็ดีหรือทำนาทำอะไรเนี่ย มันก็หายาก เพราะว่าคนที่เขาทำอยู่แล้วก็ไม่อยากจะทิ้ง คนมันมากกว่างานนั่นแหละนะ เราก็ ทำไหวไหมเนี่ยถ้าเราจะทำไหวเราถ้า ให้ไปทำไกลๆก็ไม่ได้อีกนะ
ใช่ค่ะ
ลูกยังเล็ก ก็ พี่น้องที่รับชมอยู่ก็ ลองคิดตามไปนะว่าสภาพชีวิตอย่างเงี้ยรายได้เท่านี้ เธออยู่ได้อย่างไรแล้วก็ เราซึ่ง มีรายได้มากกว่านี้ตั้งเยอะแยะ บางทีเรายังว่าเรา ไม่พอเลย แต่กับเธอเนี่ย ไม่มีหนี้ด้วย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเห็นไหม ไม่มีหนี้ รายได้แค่นี้อย่างที่เธอบอกเนี่ยผมพยายามถามหลายครั้งว่ารายได้แค่นี้พอหรือพอหรือ เธอก็บอกว่าก็พอนะ จากเงินบริจาคที่ให้เด็กๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ ใช้เท่าที่จำเป็น เงิน1,000เธอบอกว่าที่ได้มาจากอสมเนี่ยก็มาซื้อของเข้าครัว เธอดูแลของในครัว ส่วนลูกๆก็ใช้เงินบริจาคที่ไปโรงเรียนอะไรเนี่ยก็คนละ20บ้าง10 บาท30 บาท ก็เท่าที่จำเป็น อัลเลาะห์ช่วยเหลือ จริงๆแล้วถ้าเรามองกันดีๆแล้วนี่เท่ากับอัลเลาะห์ดูแลครอบครัวนี้ช่วยเหลือ ให้ไม่ลำบากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะ มีเงินน้อยแต่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และลูกๆก็ไม่อยากได้ของที่มันไม่จำเป็น ก็เลยทำให้ รายได้ที่มีน้อยนิดพอเพียง ก็คงจะเป็นตัวอย่างอีกครอบครัวหนึ่งที่ให้ ที่ท่านพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านเนี่ยแต่คิดว่าถึงเธอจะมีรายได้น้อยแต่เธอก็ไม่เป็นหนี้ นะครับ ลูกๆก็ยังเรียนหนังสือเหมือนกัน อยากจะให้คุณฟาริดาเนี่ย บอกกับผู้ชมที่เรากำลังรับชมอยู่เนี่ยว่าเราอยากให้พี่น้องเนี่ย ช่วยเหลืออะไรเรา บ้าง ลองคุยดูดิ
ก็อยากได้ทุนการศึกษาให้ลูกๆแล้วก็จะสร้างบ้านให้มิดชิดนิดนึง
ให้แล้วเสร็จ
ใช่ค่ะ
ให้มิดชิดไม่ต้องถึงกับแบบดีมากนะ
ใช่ค่ะให้พอ
ให้พอเรียกว่ามิดชิด
มีห้องนอน
ทุกวันนี้ยังมีห้องนอนไหม
ยังไม่มีห้องนอนค่ะ
อ๋อก็คือบ้านก็โล่งๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็โล่งดีนะ เย็นดี นะแต่ว่าก็อยากจะพอมีลูกสาวนะมีลูกสาวมี
และกลางคืน ใช่ค่ะมีลูกสาวโตแล้ว
โตแล้วก็จะมีห้องให้มิดชิดนิดนึง
ใช่ค่ะ
กั้นห้องเข้า ก็ทำดีละ แล้วก็ แค่นี้แหละฮะ ให้พี่น้องช่วยประมาณหนึ่งการศึกษาลูกๆแล้วก็ การห้องให้ลูกๆหน่อย
ให้
ก็คงไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับคงไม่เป็นอะไรที่พี่น้องที่รับชมอยู่ รู้สึก มากเกินไปกว่าที่พี่น้องจะช่วยเหลือกันได้ ก็ หวังว่า คุณฟาริดาจะได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้อง ทางบ้านนะครับว่าให้อย่างที่เธอขอเนี่ยคือขอทุนการศึกษาให้กับเด็กๆลูกของเธอใน3ชีวิตเนี่ย ครอบครัวบากาครอบครัวนี้คง ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมขอดุอากับอัลลอฮ์นะ ขอมากๆขอบ่อยๆขออย่างต่อเนื่องหลังจากเราละหมาดในช่วงเราละหมาดเนี่ย ให้อัลลอฮ์ได้ส่ง คนช่วยเหลือ มาช่วยเราให้ สมกับที่เราตั้งใจที่เราขอ หวังว่าพี่น้อง จะช่วยกันนะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัวของคุณฟาริดาบากาครอบครัวนี้และเด็กๆ3คนเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ตามที่อยู่ด้านล่าง ตามที่อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยนะครับ พร้อมกันนี้เมื่อเรา ไปเยี่ยมครอบครัว ต่างๆครอบครัวเด็กกำพร้าหลายๆครอบครัวทุกๆครอบครัว เราก็จะมีของฝากจากพี่น้องที่ได้ร่วมกันบริจาคมา เอามาเป็น ของติดไม้ติดมือเล็กน้อยมาเยี่ยมครอบครัวกำพร้าก็มีข้าวสารอาหารแห้ง มีเงินปัจจัย ซึ่งเป็นเงินอีก 1,500 บาทต่อครอบครัวเนี่ย อันนี้เป็นการเยี่ยมเยียนการให้กำลังใจนะครับ ส่วนการช่วยเหลือด้านอื่นๆ อันนี้ เราก็จะช่วยเหลือกันต่อไปว่าจะเป็นอะไรบ้าง แล้วก็หวังว่าพี่น้องจะช่วยกันบริจาคเข้ามานะครับ วันนี้ทีมงานของมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ก็ต้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์นะครับที่ให้การเดินทางของเราในวันนี้ มาถึงบ้านเด็กกำพร้าอย่างสะดวกง่ายดาย แล้วก็ขอให้ อัลเลาะห์ รักษาครอบครัวนี้ให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ กับรายได้อันน้อยนิดของเธอจะได้ไม่เป็นภาระ อันหนักอึ้งให้กับเธอมากไปกว่านี้
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยก็คงต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย